สวัสดีครับ ผมมาโนช พุฒตาลบุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพนะครับ คนอยุธยาครับมาจากอยุธยาเพื่อท่านที่เข้ามาชมแล้วยังไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ผมเป็นคนทำรายการโทรทัศน์มาตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วทำรายการอย่างเช่นเที่ยงวันอาทิตย์ ซึ่งนำเสนอมิวสิกวิดีโอจากต่างประเทศ นั่นทำให้ผมคลุกคลีอยู่กับเพลง ต่อมาจึงมาทำค่ายเพลงเมื่อประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีศิลปินในสังกัดเช่น The Olan Project ที่มีเพลงอย่าหยุดยั้ง หรือ MaliHuaNa เจ้าของเพลงหัวใจพลือโชเรือรักกระดาษ ทั้งสองกลุ่มนี้อยู่กับ Milestone Record และในเวลาต่อมาผมก็ด้วยความที่ที่รักเสียงเพลงนะครับ แล้วก็มีความใกล้ชิดกับนักดนตรีมากมาย อยู่กับห้องอัดเสียงอยู่ตลอด ก็มีแรงผลักดันที่อยากจะสร้างผลงานของตัวเองบ้าง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมออกอัลบั้มชุดแรกคือชุดไตรภาค ในนั้นมีเพลงของผมอยู่หนึ่งเพลงคือเพลงไกล แต่เพลงไกลนี่มีความยาวประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ นาที มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นข่าวดังอยู่พอสมควรที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขียนเนื้อเพลงจากเพลงนี้ท่อนที่ว่าภาระอันหนักหนาหาใครช่วยแบกหาม แล้วเธอก็โน้ตเนื้อเพลงแล้วก็ถ่ายเป็นเป็นภาพถ่าย แล้วเธอก็ฆ่าตัวตาย ก็เป็นข่าวให้ผู้คนพูดถึงเรื่องนี้กันมากพอสมควรเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการบริหารประเทศอะไรด้วย ต่อมาปี สามเก้า ผมมาออกอัลบั้มชุดในทัศนะของข้าพเจ้า ที่มีเพลงลำธาร มีเพลงหมอผีครองเมือง มีเพลงวาสิถี อัลบั้มชุดนั้นได้รับคัดเลือกให้เป็นอัลบั้ม of the Year อัลบั้มแห่งปีจากรายการจากนิตยสารจากรางวัลที่ชื่อว่า สีสันอวอร์ด นั่นคือปี สองห้าสามเก้า หลังจากนั้นมาผมทิ้งเวลานานมากที่ไม่ได้ทำเพลงครบเป็นอัลบั้มอีกเลย จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว ผมออกอัลบั้มล่าสุดชุด ยี่สิบห้า ปีให้หลัง ซึ่งก็ดีใจครับ เพราะว่าชุดนี้สีสันอวอร์ดก็นำเสนอให้เป็นหนึ่งในห้าของผู้เข้าชิง เขาเรียกศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม เห็นมีผู้ชิงซึ่งแบบฮิวโก้ มีจีรามณฑล มีวงเพปเย่ มีวงบอลลูน แล้วก็มีผม ซึ่งที่เหลือเขาวัยรุ่นหมดเลย มีผมแบบ หกสิบ กว่าอยู่คนเดียวเอง ก็ตื่นเต้นทีเดียวครับ ที่จะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของของผู้เข้าชิงรางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม มาวันนี้ผมมีอัลบั้มชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชื่ออัลบั้มว่าความทุกข์ของไกลนะครับ ทำไมต้องความทุกข์ของไกล ไกลเนี่ยเป็นตัวละครมาจากอัลบั้มชุดไตรภาค เมื่อปี สองห้าสามหก ไกลยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลย ไกลเป็นนักรบผู้กล้าหาญ ไกลมีความเสียสละ มีเมตตา มีความแข็งแกร่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจากเมื่อปี สามหก มาปีล่าสุดนี่คือปี สองห้าหกห้า ไกลอายุเพิ่มขึ้นมาก สภาพสังคมเปลี่ยนไป มาตรฐานสังคมเปลี่ยนไป คนอย่างไกลที่เคยดูกล้าหาญ เคยดูยิ่งใหญ่ มาถึงวันนี้กลับดูอ่อนแอ ดูเป็นคนไม่มีคุณค่า ส่งผลให้ไกลมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ กลายเป็นแบบ โรคยอดฮิตของยุคนี้ครับโรคซึมเศร้า ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยมองว่า ผมน่าจะทำเพลงที่ ให้สาร เหมือนเหมือนกินอาหารนะครับมันก็จะมีสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมครับ ผมก็อยากทำเพลงที่มันมีสารที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังมากกว่าแค่เพียงความไพเราะความสนุก หรือความตื่นเต้นผมต้องการให้มันมีสารบางอย่างที่จะกระตุ้นให้คนทึ่งโดยเฉพาะคนที่ซึมเศร้าอะครับ ให้มาฟังผมก็เลย สร้างเพลงนี้ขึ้นมาโดย หาเพื่อนร่วมงานซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผม คือหกสิบกว่าแล้ว แล้วก็เคยอยู่สังกัด Milestone ด้วยนั่นคือ ปฐมพงษ์สมบัติพิบูลหรือโป่งหินเหล็กไฟหรือโป่งเดอะซัน อีกท่านหนึ่งคือโอลานพรหมใจหรือโอแห่งวงดิโอลานโปรเจกต์โอนี่เขาน่าจะหกสิบแปดแล้วอายุนะครับโป่งเด็กกับผมสองปีโป่งน่าจะประมาณหกสิบสอง หกสิบสามส่วนผมหกสิบหก ผมต้องการเอาคนที่อายุปูนเนี้ยมาทำเพลงนี้ด้วยกันเพื่อจะ นำสารไปยังคุณผู้ฟังโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่ ที่หดหู่ซึมเศร้าหงอยเหงาไม่มีกำลังไม่มีพลังใจที่จะออกไปก้าวไป มีชีวิตอย่างอย่างร่าเริงสนุกสนานเต็มที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ผมจะชี้เห็นว่า หนูหนูน้องๆดูสิ ดูอย่างผมดิ ดูอย่างเพื่อนผมดิ หกสิบกว่าแล้วไง แต่เรายังคง Rock and Roll ผมทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย แรงบันดาลใจมาจากเรื่องเหล่านี้ครับมาจากเห็นคนซึมเศร้ามาจากตัวละครที่ชื่อไกลผมเอาตัวละครที่ชื่อไกลมาใช้ผมจึงเริ่มเริ่มเพลงแบบ แล้วก็บอกว่านั่งลงก่อนสิไกลทำใจให้สบายทำใจให้เป็นกลางทำใจให้ว่างเปล่าเหมือน เหมือนเชิญชวนคนฟังว่ามานั่งฟังผมคุยนะผมจะเล่าให้ฟัง แต่ผมไม่ได้ให้คุณกินยานะแล้วผมไม่ได้เยียวยารักษานะอย่าลืมว่าทุกการเยียวยารักษามี side effect มีอาการข้างเคียงผมไม่ต้องการให้แฟนเพลงของผมมีอาการข้างเคียงแต่อยากให้แฟนเพลงมีความเข้าใจโดยมีไกลตัวละครตัวนี้เป็นตัวอย่างและมีโอโอลานพรหมใจมีโป่งปฐมพงษ์สมบัติพิบูลมีผมมีสลาวุธแสงบุตรมีไก่วงอัลไซเมอร์ที่เราร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยให้ดูว่านี่ไง อายุปูนนี้แล้วนะ มันขึ้นอยู่กับใจครับเราจะลุกขึ้นมาเราจะก้าวเดินออกไปเพื่อใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับเพื่อนนักเรียนอยู่กับอาชีพการงานชีวิตเราจะได้มีความสมดุล จึงกลายเป็นเพลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนสิไกลขึ้นมา ส่วนเรื่องโครงสร้างของเพลงนั้น เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่โตมากับดนตรียุค เซเวนตี้ ยุค หกสิบ ยุคนั้นเนี่ยดนตรีที่มีความนิยมมากชนิดหนึ่งคือดนตรี Rock and Roll Rock and Roll เนี่ย ถ้าแปลตามศัพท์มันเลยนะ คนผิวดำเป็นคนบัญญัติคำว่า Rock and Roll ขึ้นมานะคำว่า Rock ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงหินนะครับ Rock ในที่นี้หมายถึง ท่าเนี้ย เหมือนการไกวเปล กล่อมลูกนอนเนี่ยเราเรียก rock the cradle นี่คือ rock ส่วน roll คือกลิ้ง rock and roll ผมประทับใจ ศิลปินไทยรุ่นเก่าๆที่เขามาแปลเป็นไทยว่าโยกและคลึง Rock and roll คือโยกและคลึง Rock and roll เดิมทีเป็นเพลงของคนผิวดำซึ่งมีพื้นฐานมาจากดนตรีบลูส์แล้ว Rock and roll เนี่ย เน้นเรื่องความสนุกเน้นเรื่องความสุขเน้นเรื่องความเฮฮาปาร์ตี้วัยรุ่นหนุ่มสาวนั่นคือ Rock and roll ในอดีต ทำมาแบบนั้น ผมก็เลยมองว่าถ้าผมจะทำเพลง Rock ผมอยากให้มันสนุกก่อน คราวนี้จะทำเพลง Rock เนี่ยมันต้องมี มีคำศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกว่า riff อาจจะใช้คำว่า riff กีตาร์ก็ได้ riff คือโน้ตน้อยๆเอามาเรียงกันแล้วเล่นซ้ำๆกันเพื่อให้มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำเขาเคยยกย่องว่า riff กีตาร์ของวงอย่าง Deep Purple ผมเล่นนิดเดียวนะเดี๋ยวจะมีปัญหา เนี่ย ชื่อเพลงคือ Smoke on the Water เคยคัดเลือกนะว่าเป็น riff อันดับหนึ่งของโลกเลยหรืออย่างเพลง Layla ของ Clapton นี่ก็ติดอันดับหรืออย่าง riff ของวง Metallica หรืออย่าง riff ของ The King ผมเล่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่คือ riff กีตาร์ ผมก็เลยคิด riff กีตาร์ของตัวเองขึ้นมาบ้างเพื่อมาสร้างเป็นเพลงต่อ riff ของผมคือ ผมสร้าง riff กีตาร์ขึ้นมาก่อน พอสร้าง riff กีตาร์ขึ้นมาปั๊บ ผมต้องการให้เพลงมันสนุกก่อน ผมจึงเลือกโป่งมาร้องให้ขึ้นต้นนะให้เขากรีดเสียงแบบซ่าสุดๆนะที่ท่อนคอร์ด A เนี่ย เขาจะกรีดผมกรีดไม่ไหวนะเสียงโป่งแบบทรงพลังมากเขาอ้าจากมาเลยครับ แล้วผมค่อยเข้าไปชืดดชืดดชืดดชืดาแล้วโป่งค่อยร้องท่อนนี้ครับ ลูกครับพ่อขอสักอย่างได้ไหม พ่อเบื่อจะตายนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน คน คนแก่นะ ลูกเมียก็อยากให้อยู่กับบ้านนั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านแต่เคยถามคนแก่ไหมว่าในใจคนแก่คิดอะไร คนแก่ก็ฟังเสียงตัวเองก็บอกว่า ขอซื้อกีตาร์ขอออกไปบาร์ขอออกไปซ่า ออกไปซ่าไม่ได้ไปทุบตีกับใครออกไปสร้างเสียงดนตรี แล้วผมก็ต่อด้วยริฟ แล้วโอ้เข้ามาโซโล่โอ้โหแบบ ผมเล่นไม่ได้อะเพราะโอ้ก็โซโล่แบบ แพรวพราวทรงพลังอย่างยิ่ง พอทำเพลงนี้ออกมาแล้วเนี่ยเดิมทีผมใช้ชื่อเพลงว่าหกสิบแล้วไง คือหมายความว่าหกสิบแล้วแล้วไงเหรอ จะนอน นั่งนอนนอนอยู่กับบ้านเหรอหรือจะออกมาสร้างผลงาน พวกเราเลือกออกมาสร้างผลงานเดิมทีเป็นเพลงสั้นๆเพลงสนุกสนุกเพลงหนึ่ง แต่เมื่อผมเกิดแนวความคิดว่าจะทำเพลงเพื่อ เพื่อให้คนที่เขาซึมเศร้า ได้ดูเนี่ยผมเริ่มวางตัวละครที่ชื่อว่าไกลผมเอาเพลงนี้มาขยายจนมันกลายเป็นเพลงความยาวแปดนาที โดยเริ่มท่อนที่ว่า แล้วก็มาต่อ นั่งลงก่อนสิไกล ทำใจให้สบายทำใจให้เป็นกลางทำใจให้ว่างเปล่า มันก็แบบชวนน้องๆที่เป็นแฟนเพลงนะครับมานั่ง ทำใจให้สบาย ทำใจให้เป็นกลาง ทำใจให้ว่างเปล่าซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ง่ายไงการทำใจให้ว่างเนี่ยผมก็บอกไม่ง่ายแต่ว่ามันเป็นไปได้ แล้วผมก็ต่อ แล้วผมก็คุยกับตัวละคร ตัวละครตัวเนี้ย มาจากเพลงชุดไตรภาคก็จริงแต่จริงๆแล้วผมหมายถึงพวกเราทุกคนนั่นแหละ เวลาเราส่องกระจก มีเงาของเราในกระจก เราคุยกับตัวเองในกระจก ผมก็ชอบคิดว่าถ้าเราคุยกับตัวเองผมจะคุยกับตัวเองในกระจกว่ามโนชมันเขินไงผมเลยตั้งชื่อให้เขา เลยเรียกเขาว่าไกล ผมคุยกับไกลเวลาคุณส่องกระจก คุณก็คุยกับไกลของคุณเวลาคุณยืนขึ้นแสงอาทิตย์สาดส่องมาแสงไฟสาดส่องมาคุณเห็นเงาคุณคุยกับเงาตัวเองนั่นก็คือไกลของคุณ ผมก็คุยกับไกลแบบนี้ ไกลเอ้ย บอกอะไรให้อย่าง เราต้องมีความหวังแต่อย่าไปหวังจากคนอื่น ไกลเอ้ย บอกอะไรอีกอย่าง เราต้องคอยเงี่ยหูฟังฟังเสียงตัวเองก่อนคนอื่น ประเด็นของผมคือว่า เรา ต้องฟังเสียงตัวเองแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ฟังเสียงคนอื่นนะครับเราฟังทุกเสียงแต่เราอย่าลืมฟังเสียงตัวเองหลายคนมีชีวิตอยู่ท่ามกลางเสียงของคนอื่น โดยปล่อยให้ตัวเองซึ่งมีความปรารถนาอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่แล้วทำไม่ได้เพราะว่า มัวแต่ฟังเสียงคนอื่นลืมฟังเสียงตัวเอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราต้องมีความหวัง ผมเคยอ่านนิยายจีนกำลังภายในของโกเล้งโกเล้งเขียนไว้เลยนะว่าถ้ามนุษย์เรามนุษยชาติไม่มีความหวัง มนุษยชาติก็ไม่มีอนาคต มนุษย์อยู่ได้ด้วยความหวังโอ้จริงอยู่มนุษย์อยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ข้าวอาหารเครื่องดื่มเครื่องดื่มนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนั่นคือปัจจัยสี่ แต่การอยู่กับปัจจัยสี่อย่างเดียว ชีวิตมันไม่เต็มครับ ชีวิตจะเต็มมันต้องมี ความหวัง แต่เวลาเรามีความหวังแล้วเรามักจะผิดหวังถ้าเกิดมันไม่เป็นดังหวังอ่ะมันยิ่งเจ็บปวด ผมก็เลยบอกในเนื้อเพลงว่าไกลเอ้ย บอกอะไรให้อย่าง เราต้องมีความหวัง แต่อย่าไปหวังจากคนอื่นนี่คือหัวข้อนี่คือประเด็นที่ผมอยากนำเสนอ มันจึงกลายมาเป็นเพลงที่ชื่อว่านั่งลงก่อนสิไกลโดยมีเพลงหกสิบแล้วไงแทรกอยู่ตรงกลาง ปฐมพงษ์สมบัติพิบูลหรือโป่งหินเหล็กไฟเป็นคนร้องนำท่อนกลาง โอฬารพรหมใจโซโล่ตรงกลางยาวประมาณยาวเหยียดนะครับใครที่ชอบกีตาร์ไฟฟ้าโซโล่ใครชอบฝีไม้ลายมือของโอโอฬารพรหมใจนะครับในเพลงนี้มีให้ดูมีให้ชมมีให้ฟังกันอย่าง จุใจใช้คำว่าจุใจได้เลย ส่วนหลายคนที่คิดถึงการเปล่งเสียงที่ทรงพลังแบบแบบโป่งหินเหล็กไฟมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มานานแล้วเพลงนี้มีให้ แต่ที่เหลือเป็นสาระเป็นสารที่ผมพยายามส่งต่อไปยังมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายผมก็จะเข้ามาเป็นคนถ่ายทอดโดยมี ไกลเป็นตัวละคร ซึ่งไกลไม่ใช่ใครอื่น ไกลคือ เงาของพวกเรา จิตวิญญาณของพวกเรา เวลาเรานอนแล้วเราคุยกับตัวเองอ่ะนั่นแหละเรากำลังคุยกับไกลอยู่ และทั้งหมดเนี้ย ผมทำเป็นเพลงชื่อว่า นั่งลงก่อนสิไกล เป็นเพลงแรกในอัลบั้มชุดความทุกข์ของไกลบำบัดได้ด้วยตัวเอง ทำไมผมใช้คำว่าบำบัดได้ด้วยตัวเอง ผมยกตัวอย่างโรคโควิดก็ได้ โควิดเนี่ยต้นตอมันคือเชื้อโคโรนาเชื้อไวรัสโคโรนาแล้วเราจะแก้ปัญหา เราก็ต้องไปจับเอาต้นตอคือเชื้อไวรัสโคโรนานั่นแหละมาทำวัคซีน แก้ปัญหาเอาต้นตอปัญหามาแก้ เหมือนกันตัวเรามีปัญหาแก้ด้วยตัวเราเอง ผมได้ทีมงานที่ผมทำรายการทีวีสามัญชนคนไทย ชื่อบริษัท Paradisal แล้วช่างกล้องเนี่ยเขาเป็นนักเพลง สนิทกับผมเดินทางกันทั่วประเทศ ชื่อต้นจิรัตน์ เขาเป็นนักเพลงมาก ถ่ายภาพเก่งมุมมองสุดยอด แล้วมีรสนิยมทางเพลง คุยกันถูกคอกับผมอะผมก็เลยบอกเขาว่าต้น ทำมิวสิกวิดีโอให้อาผมเป็นอาเขาเรียกผมว่าอาให้อาสักเพลงสิ เขาก็แบบรับปากผมแล้วเขาก็ไปทำการบ้าน เขาทำการบ้านขนาดว่า โอ้โซโล่กีตาร์ครับ เขาท่องเสียงกีตาร์ของโอ้ได้หมดทุกเม็ดนะครับ เขาก็ชวนทีมงาน Paradisal มาทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ขึ้นมา ถ่ายทั้งในสตูดิโอถ่ายทั้ง outdoor จนกลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง นั่งลงก่อนสิไกล ความยาว แปด นาที คุณจะได้เห็นโอ้โซโล่ได้เห็นโป่งร้อง เห็นผมสไลด์ เห็นสลาวุธเล่น rhythm กีตาร์เห็นไก่อัลไซเมอร์เล่นกลอง และเล่าเรื่องเนื้อหาสาระของนั่งลงก่อนสิไกล ติดตามรับชมได้แล้วครับ เพลงนั่งลงก่อนสิไกลมิวสิกวิดีโอจากผลงานของผมมาโนช พุฒตาล